โอ,อกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากันนมัสการพระรัตนตรัยแล้วตอนนี้ไปเคยรวรวมกำลังใจให้อยู่ในเขตของกุศลเพื่อนดับแรกตั้งใจฟังเสียงขณะที่ได้ยินเสียงชัดรู้เรื่อง ทุกอย่างทุกถ้อยคำย่างนี้เที่อว่าจิตเป็นสมาธิก็คำว่าสมาธิแต่วตั้งใจว่าเฉพาะเหตุใดเหตุหนึ่งนี่เราตั้งใจฟังเสียงเมื่อฟังแล้วจะคิดตามเป็นตัวปัญญาวันนี้ก็จะพูดต่อทส้นทางสายเข้าสู่ผลิตภพณา์ เมื่วันนี้ได้กล่าวแล้วตามพระพุทธพจน์ที่อง์สมเด็จพระสมาสมพุติเจ้าว,ว่าอทาิศินสิขาเป็นกำลังของพระโสดากับพะสิกทาคาอาทิจิตสิขาเป็นกำลังของพระอนาคามีอาทิปัญญาสิขาเป็นกำลังของพระอรหัตตผล นี่ถ้าเราเข้าใจรวบรัดในการปฏิบัติกรรมฐานเราก็จะมีกำลังใจเข้าถึงมัรถถึงผลใดโดยง่ายแต่ทั้งนี้ก็ต้องเว้นไว้แต่ว่าเว้นจากปริโภและติระชานคาถาจงจำไว้ว่าอารมณ์ใดที่ประกอบวยความรัก ประกอบไปวยความโลภประกอะไปวยความโรกรธประกอบไปวยความหลงอันนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอารมณ์ข้อดิรกชานคำว่าติราชานก็หมายความว่าไปขวางริชานนี่เขาแปลว่าไปขวางขวางก็ไม่ขวางจากทางดีมันไม่ตรงดีเพราะว่าอาการอย่างนั้นจาการข้อริราชาน ใจคิดเป็นใจของเดริชานวาจากล่าวเป็นจริริชานในคาถาเป็นวาจายของเดริชานาการทำแปลการของเดริชานใช้ไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าไม่มีความประสงค์ฉะนั้นอาการของเดริชานทั้งหมดอันนี้จะเกิดจากการกิดตัางกิจคนดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีจงอย่ามีในสานักของเรา จงระมัดระวังกำลังใจเป็นสำคัญอย่าเอาอารมณ์ของเดรัจฉานเข้ามาใช้ในจิตแล้วก็จงอย่าไปเพ่งเล็งบุคคลอื่นว่าจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของคนอื่นจงอย่าสนใจกับจริยาของบุคคลอื่นให้พยายามปรับปรุงใจตนเองเป็นสำคัญ และให้ทรงพรมวิหารสีมีอิทธิบาทสีฟังแล้วก็ต้องจำจำแล้วก็ต้องไปพุทธปฏิบัติจงจำไว้ถ้าจำไม่ได้ก็จงรู้ตัวว่าเร็วเกินไปคนเร็วก็ไม่เร็วกว่าคนเก็เรียกว่าสัตว์นาบวยภูม ตอนนี้ไปให้ทุกคนควบคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าเข้าไปยุ่งกับบุคคลอื่นทุกคนที่เข้ามาในสนักควรจะปฏิบัติอยู่ในความดีรวคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าทำจิตเสียอย่าทำวาจาเสียอย่าทำใจเสียถ้าอยากจะเสียไปเสียที่อื่น อยามาเสียที่นี่เพราะอะไรเพราะว่าเราสอนเพื่อความอยู่เป็นสุขเราปฏิบัติกันเพื่อความอยู่เป็นสุขความเป็นสุขเกิดจากอะไรหนึ่งอธิสินนสิขามีาศีนเป็นปกติคนที่เขามีสลนนียเขาไม่สร้างความยุ่งให้เกิดกับบุคคลอื่นเพราะว่าเขามองหาความเลวของตัวเป็นสาคัญ ถ้าจิตของเราดีแล้วก็มันไม่อยู่กายมันก็ไม่ดีก็มากายก็ดีวาจายก็ดีถ้าจิตของเราเลววาจาก็เลวกายก็เลว,ลเลวนี่ทุกคนจงสมนึกตัวไว้อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นการติดระเบียบตามพระพุทธศาสนาและตามระเบียบไหนัยื่องเราควบคุมสินสิน่งของเรามีเท่าไหร่ ทำแหวนครบธรรมะมีเท่าไรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนปฏิบัติให้ครบอารมณ์สมถะมีสี่สิบปฏิบัติให้มันครบอารมณ์มิปัสนาญานมีเท่าไรปฏิบัติให้ครบถ้าพยายามคิดประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีเวลาที่จะไปยุ่งกับคนอื่น ถ้าเราดีเสร็จแล้วก็ไม่สร้างความยุ่งยากความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น <c oughs> อันนี้ไอ้การที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น <c oughs> ก็ชื่อว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองคนอื่นเขามีอารมณ์เป็นสุขเราก็มีอารมณ์เป็นสุขถ้าเราทําคนอื่นเห้มีอารมณ์เราร้อนเราก็จะรับอารมณ์เราร้อนเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าก,กล่าวว่าผูชาลพติผูชังวันโกพฏิวันทนังผู้บูชายอมด้ดยการบูชาตอบผู้ไหวยอมไดยย่ไยตอบ,ยยตอบถ้าเรามีพรมิหานสีที่อย่างเดียวมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นความร้อร้อนมันก็ไม่เกิดขึ้นนี่ขอทุกท่านจง,ยงพยายามควบคุมกำลังใจไปเพื่อปฏิบัติให้ถูกแบบ เพราะสถานนี้เป็นพุทธเขตคือเป็นเขตของพระพุทธเจ้าพร <c oughs> ะพุทธเจ้าย่อมไมาเลี้ยงคนชั่วพระพุทธเจ้าทรงยกย่องแต่คนดีน,นี่ใครหักฝากใครหักเป็นจริยาของพระพุทธเจ้าใครดีก็ยกย่องสรรเสริญความดีเป็นส่วนของความดีใครผิดพระพุทธเจ้าลงโทษ อย่าความดีเข้ามาบวกถือว่าทําความดีแล้วทําความชั่วไม่มโทษอันนี้ไม่ได้ไม่คนละเรื่องนี่เป็นการควบคุมกําลังใจของอะไเข้าถึงพระโสดาปฏิผลอารมณ์แห่งพระสดาปฏิลนนี้ความจริงมันเป็นหญ้าปากคอกแล้วพูดเกง่ายๆก็เป็นของเด็กเล่นสําหรับผู้ใหญ่ เราบวชจนเข้ามาแล้วเวลาน,านานพอสมควรทำไมไม่รักษาอารมณ์นี้ให้ได้นี่พูดสำหรับคนชั่วสำหรับที่ท่านมีอารมณ์ดีก็มีมากที่รู้ว่ารมชั่วก็เพราะว่าปากชั่วจริยาเกิดทางกายชั่วมันมาจากใจชั่วให้รู้ตัวความชั่วของตัวไว้ นี่เราจะปราบความชั่วของเราอะไรก็ทรงพรม,มีหางสีไว้เป็นสำคัญถ้ามีพรม,มีหางสี่แล้วหาชั่วไม่ได้สิ่งก็บริสุทธิ์นี่พระโสดาบันท่านบอกว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์คำที่จะเคารพจริงๆและการที่จะเคารพจริงๆก็คือทรงสิลให้บริสุทธิ์ ไม่ทำกายทุจริตวจีทุจริตมันโทุจริตให้เกิดขึ้นทรงกายสุจริตทรงวจีสุจริตทรงมันโสุจริตให้เกิดขึ้นนี่เป็นจริยาของครวติหรือของพระสำหรับพระเนนี่มีศีลมากอยู่แล้วก็ไม่ควรจะเร็วถ้าเร็วแล้วก็มันก็ไปเรียบเทียบกับสติฉานสู้สติฉานไม่ได้ ตามที่พูดแล้วเมื่อคืนนี้ตอนนี้เมื่อคืนอธิบายกันมาแล้วว่าอาการของพระโสดาบันก็มีการเคารพในพระพุทธธรรมประสงค์และมีสินห้าเป็นบริสุทธิ์ก็มีอาทิสินะสิขาเป็นสําคัญเป็นปัจจัยของพระโสดากระสทธาคารน่เมื่อพูดกันตอนนั้นแล้วก็ปลารลเึ็นบอกว่าราการปฏิบัติอย่างนี้ไม่ต้องสนใจเรื่องจริต จริบมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราสนใจอยู่อย่างเดียวว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมประสงค์มีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็มีมรณานุสติกรรมาฐานเป็นอารมณ์นึกถึงความตายไว้บนปกติว่าตายแล้วเราจะไม่ยอมไปในที่ชั่ว นี่ถ้าเราจะตายให้มันดีถ้าเวลานี้มันก็ต้องมีใจดีมีวาจาดีมีกายดีแต่เพราะว่าเรามีกายชั่ววาจาชั่วใจชั่วตายแล้วมันก็ชั่วนี่พระโสดาบันคงกำลังใจให้ทรงอยู่ในความดีเท่านั้น ยังไม่สามารถจะตัดความโลภได้ยังไม่สามารถจะตัดความรักได้ยังไม่สามารถจะตัดความโกรธได้ยังไม่สามารถจะตัดความหลงได้แต่สิ่งทั้งสี่รหากานี้ยับยั้งอยู่ในขอบเขตของสิ่งมีวงแคบเข้ามาตอนนี้เมื่อคืนนี้เราพูดกันถึงอาการที่จะทรงประสูดาบันอันนี้ถ้าใครใคะามาถาม ถามหรือไม่ถามเราก็สร้างความเข้าใจของเราเองเขาถามว่าปสูดดาบันเนี่ยไม่ต้องทรงสมาธิหรือยังไงทำไมจึงไม่ได้พูดถึงสมาธิกันบ้างเป็นนั้นว่าปสูด,ดาบันไม่ต้องหาสมาธิจิตหรือคนอื่นเขาถามหรือท่านจะถามก็ตามใจหรือเขาไม่ถามก็ได้ก็เตรียมแก้กระจตัวเองเขาไว้ ก็จงตอบเขาบอกว่าคนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าคุณความดีของพระพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ขาดในอารมณ์ของจิตอันนี้เป็นการเจริญพระกรรมฐานเป็นพุทธา,านุสติกรรมฐานปรารบคุณความดีของพระธรรมปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ลืมความดี ในพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วอันนี้เป็นธรรมานุสติกรรมฐานเรานึกถึงคุณความดีของพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนจนได้บรรลุมรรคผลเราก็แสวงหาความดีตามนั้นตามท่านปฏิบัติตามท่านนึกถึงท่านเขาไว้ยอย่างนี้เป็นสังขารุสติกรรมฐาน เรานึกถึงศีลที่องค์สมเด็จพระพิฆมานทรงมอบให้แนะนำสั่งสอนเราระมัดระวังศีลทุกข้อทุกสิขาบทให้ปรากฏอยู่ว่าอยู่ครบถ้วนดีดีอย่างนี้เป็นศีลานุสติกรรมฐานเรานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ขิว่าการปฏิบัติอย่างนี้เรามีความมุ่งหมายอย่างเดียวคือพระนิพพาน อย่างนี้เป็นอุปสมานรูสติกรรมฐานเรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายแน่จะตายเชา้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายด้วยาการปกติหรือตายด้วยอุติเหตุก็ตามก็ชื่อว่าจะต้องตายเราไม่ประมาท,ทชีวิตก่อนที่เราจะตายจะกอบโกยความดีใส่กำลังใจไว้ให้มันครบ พระพุทธเจ้าทรงสอนแบบไหนปฏิบัติให้จบให้ครบทุกประการให้บริบูรณ์ทั้งหมดเราะในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตอย่างนี้เป็นมรณานุสติกรรมฐานเป็นอนุวาตได้ของสมาธิจิตของระโสดาบันนับไปให้ดีว่ามีอะไรบ้างก็หนึ่งพุทธานุสติ สองธรรม,มานุสติสามสังขานุสติสี่ศีลานุสติห้าอุปสม,มานุสติหกมรณนานุสตินี่การจเจริญพระกรรมฐา,านพ,พร้อมๆกันเขาทำยังไงนี่การที่จะเป็นประสูดาบันมีกฎบังคับว่าถา้ารมจิตต่ำกว่าพระฌชานจะเป็นประสูดาบันไม่ได้หรือว่าจะเป็นพระเรียเจ้าไปได้ อย่างเลวที่สุดจิตต้องทรงอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติและอย่างดีที่สุดจิตก็จะทรงอยู่ในฌานที่สี่เป็นปกติแต่ฌานที่สี่นี้ปกติไม่ได้ปกติก็หมายความถึงเวลาที่เราจะใช้แต่ยามปกติธรรมดาถ้าพูดเราคุยเราทำงานอย่างนี้จิตต้ตองอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติ นีอารมณ์ปฐมนชันเป็นยังไงอารมณ์เป็นปฐมพันชัยก็คือว่าเมื่อกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสําหรับเราอารมณ์นี้จะคุมอยู่ในอนุสติทั้งหกอุดตลอดเวลาเราจะไม่ลืมพระพุทธเจ้าเราจะไม่ลืมพระธรรมเราจะไม่ลืมพระสงฆ์เราจะไม่ลืมศีลเราจะไม่ลืมพระนริานเราจะไม่ลืมนึกถึงความตาย นี่ถ้าทุกคนมีอารมณ์อย่างนี้มันจะมีบ้างไหมที่จะสร้างความเดือดร้อนให้เกิดแก่บคุคคลอืน่นจะไปยุ่งเรื่องจริยาของบคุคคลอืน่นจะไปยุ่งดากายของบคุคคลอืน่นจะไปติโน,น่นติงนี่ว่าคนนั้นตายคนนี้เสียสีคนน้นเสียสีคนนี้มันจะมีไหม ถ้ามีการทนงตนแล้วมันจะมีไหมไม่มีสําหรับคนดีประเภทนี้ความจริงประโสดาบันไม่ได้มีอารมณ์สูงพิเศษอะไรเลยถ้าเราจะกล่าวกันว่าถ้าเป็นชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านชั้นดีเท่านั้นถ้าเป็นพระก็เป็นพระชั้นเลวไม่ใช่พระชั้นดีพระโสดาบันนี่เป็นพระเริ่มตนเป็นพระเด็กๆ ถ้าเป็นพระกระ็เรียกพระชั้นเลวถ้าเป็นคราวาสก็เป็นฆราวาสชั้นดีแต่ถ้า,อารองก็เราซามลไปลยไปกว่าพระโสดาบันละถ้าเป็นพระก็เลยเป็นพระเดิัรฉานปัดถ้าฆราวาสก็จัดว่าเป็นปุถุชนคนหนานแน่นไปวยกิเลสเป็นพาลชนคนงโง่ โง่ก็ไรโง่ขาไม่คุมความดีไม่สร้างไหหายความสุขให้เสียตนทั้งนี้ก็อพระบาคนที่เข้าถึงพระโสดาบ,บนันมีอารมณ์ความมีความสุขเป็นปกติไม่ถือมองคลตื่นข่าวคำว่าไม่ถือมองคลตื่นข่าวก็หมายความเขาเฮที่ไหนไปที่ไหนเขาเลืทททนอ,นท,นอนที่น่นดีไปที่น่นที่มนีดีมาที่นี่คนที่สุดหาดีอะไรไม่ได้จับไม่ถูก มีอารมณ์ไม่แน่นอนมีคติไม่กลงอย่างนี้ไม่ใช่พระโสดาบันเริ่มรับพระโสดาบันนะอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นที่ไหนไม่สำคัญคำสอนขององค์ไหนพระองค์ไหนอาจารย์องค์นั้นองค์ไหนไหนไม่สำคัญทั้งหมดถ้าตรงต่อคำสั่งสอนอสของขอ,ของค์สมเด็จพระบรมสุคตะโสดาบันยอมรับย่อมไม่ถือว่าอาจารย์เป็นสำคัญถือพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ ไม่ได้ใช่ไม้นั่งนับถือตัวบุคคลพระองค์นั้นสอนดีพระองค์นี้สอนไม่ดีอาจารย์องค์นั้นสอนดีอาจารย์นี้สอนไม่ดีเขาไม่ถือตัวอาจารย์เป็นสําคัญเพราะท่าทนถือว่าเป็นศากยบุตรพุทธะจริงลเะรฉะนั้นท่านที่ถึงพระโสด,ดาบันแล้วจึงยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระพุทธบิดาอย่างพน,นางสามาวดี พระเจ้าเทนบรมกษัตริย์เริ่มบาทเท่าเธอจะสรงขอเข้ามาเพราะการหลงผิดลงโทษพนางสามาวดีโดยไม่มีโทษแต่โทษไม่เกิดพระลูกสอนไม่ทำอันตรายพนางพระเจ้าเทนก้มลงจะกราบขอเข้ามาพนางบอกขอเข้ามาไม่ได้ต้องไปขอเข้ามาต่อบิดได้เขาหม่อมอฉันนี่การผิด ได้พระอริยเจา้าต้องขอขอมาตรงพระพุทธเจา้านี้ท่านเรียกว่าขอก็เข,อข,อขอมาตวีดาก็เพราะถือว่าพระพุทธเจ้า,ปจาเป็นพ่อจะนั้นขอท่านทั้งหลายการปฏิบัติธรรมจงอย่านำความเลวเข้ามาไว้ในจิตพริบูรรับ ว่าสำนักของเราตั้งมานานพอสมควรคนเก่าอยู่นานพอสมควรถ้ายังมีอารมณ์เลวอยู่เราก็จะคัดออกไปจะไม่เห็นหน้าจะบ,คบุคคลผู้ใดทำความดีเพียงใดน,นั่นเป็นเรื่องของความดีแต่ความชั่วต้องเป็นเรื่องของความชั่ว อย่าความชั่วเข้ามากู้ความดีเข้ามากู้ความชั่วอันนี้อาภัยให้ไม่ได้พระก็ทะเจ้ากปปฏิบัติอย่างนั้นดะงนั้นขอท่านทังหลายถ้าปรารถนาจะส่งความเป็นประโสดาบันไว้แต่ความจริงประโสดาบันนี้ใครปฏิบัติเกินสามเดือนไม่ได้ประโสดาบันนี้รู้สึกว่าจะเลวเกินไปเพราะมันเป็นของไม่ยาก จะเลวเกินกว่าที่คิดว่าจะมีความดีอยู่บ้างเพราะอะไรเพราะว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์นึกถึงคุณความดีของท่านเป็นปกติอันนี้ไม่น่าจะมีกับพวกเราอยู่แล้วเป็นของธรรมาดาเลยการมีศีลบริสุทธิ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้ว นึกถึงอุปาณิพนั์เป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีได้เป็นของไม่ยากนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้วในการตายกีเลกก็ไม่มีความสําคัญตรงไหนยังมีความรักในเพศยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงแต่ไม่ละเมิดศีลรักไปรักนอกขอบเขตของศีล อยากรวยก็รวยวยความบริสุทธิ์หรือไม่คดโกงใครทำมาให้ก,กิงตามปกติโกรธแต่เราไม่ประหัตประหารบุคคลอื่นหลงยังรักสวยรักงามแต่ไม่ลืมความตายนี่ไป็ของง่ายๆอย่าปากพอกเป็นของที่ไม่เกินวิสัยพอจะทำได้หวังว่าต่อน,นี้ไปท่านทั้งหลายคงจะไม่มีใครเหลวมีแต่ความดี แล้วก็ส่งความดีทั้งหลายอย่างนี้ไว้ถ้าเป็นพระทรงความดีแค่นี้ผมยังถือว่าเลวเกินไปในฐานะที่คลองผ้าขาสาวพัดสำหรับปัรดาท่านพุทธบริษัทที่พึงคารวะก็ขอยกย่องว่าท่านสงความนี้ได้จัดก็เป็นความดีแล้วต่อจากนี้ไปขอทาอย่างายโปรดตั้งกายส่งดำรงจิตให้มัน กำหนดรูดลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศาัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา